วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการดูแลจิตใจและสังคมในผู้ป่วยสูงอายุและครอบครัว สุขภาพจิตของผู้ป่วยสูงอายุนะคะ ครั้งแรกเลยเมื่อได้รับการวินิจฉัยโรคจากแพทย์นะคะ เราจะมีระยะการตอบสนองต่อโรคดังนี้นะคะ ระยะแรกผู้ป่วยจะรู้สึก ช็อกตกใจนะคะ แล้วก็ ระยะต่อมาก็จะเป็นระยะที่วิตกกังวล ซึมเศร้า หรือปฏิเสธ นะคะ ถัดไประยะที่สามจะเป็นระยะที่ปรับตัว ถ้าผู้ป่วยปรับตัวได้ก็จะหาวิธีการจัดการกับตัวโรคหรือกับปัญหานะคะ แต่ถ้าปรับตัวไม่ได้ก็จะเป็นปัญหาสุขภาพจิต หรือว่ารู้สึกหมดหนทาง ขาดที่พึ่งนะคะ แล้วก็วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของความตาย ทีนี้ปฏิกิริยาทางอารมณ์และพฤติกรรมเชิงลบที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเกิดได้ตั้งแต่มีภาวะซึมเศร้า มีความวิตกกังวล ความวิตกกังวลเนี่ยจะเกิดจากการที่เราไม่รู้ว่าโรคที่เราเป็นเนี่ยคืออะไร หมอก็จะบอกชื่อโรคแปลกๆมาให้นะคะ ต้องไปหาข้อมูลหาความรู้เพิ่ม ค่าใช้จ่ายล่ะ ค่ารักษาพยาบาลจะมากน้อยแค่ไหนนะคะ โรคที่เป็นจะรักษาหายหรือเปล่า อันนี้จะสร้างความวิตกกังวลให้กับผู้ป่วยนะคะ ต่อมาผู้ป่วยอาจจะมีพฤติกรรมถดถอยได้เหมือนเด็กนะคะ กลับไปเป็นเด็ก เช่น งอแง หรือว่าต้องการการตามใจนะคะ บางคนไม่มีพฤติกรรมถดถอย แต่อาจจะมีพฤติกรรมต่อต้านนะคะ ปฏิเสธ ความช่วยเหลือจากคนอื่น ฉันไม่เป็นอะไร ไม่ต้องมายุ่ง ฉันจัดการกับชีวิตตัวเองได้นะคะ หรือไม่อย่างนั้น เราอาจจะเจอผู้ป่วยอีกประเภทหนึ่งก็คือว่ามีอารมณ์ก้าวร้าวนะคะ เกรี้ยวกราด ขว้างปาเข้าของ หรือว่าตวาดใส่ผู้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ในการดูแลด้านจิตใจของผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ จะทำได้โดยที่ว่าบุคลากรทางการแพทย์นะคะ จะต้องเข้าไปเยี่ยมเยียนบ่อยๆ ไปพูดคุยให้กำลังใจสม่ำเสมอนะคะ ระหว่างพูดคุยเนี่ยก็อาจจะต้องค้นหาความสามารถของผู้ป่วยไปด้วย เพื่อที่ว่าเราจะเอามาใช้ในการเสริมสร้างคุณค่าให้กับผู้ป่วยนะคะ คุยกับผู้ป่วยแล้วก็ต้องคุยกับญาตินะคะ โดยการกระตุ้นให้ญาติเนี่ยเห็นความสำคัญของผู้ป่วย เห็นว่าเขาเนี่ยยังคงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ป่วยแล้วหมดความสามารถแล้วหรือช่วยตัวเองไม่ได้แล้วก็กันเอาไว้อีกส่วนหนึ่งเลย หรือว่าเก็บเอาไว้ในห้องนะคะ ทำได้อีกแบบหนึ่งก็คือว่าจัดกลุ่มนะคะ เอาผู้ป่วยที่มีอาการคล้ายๆกันหรือว่าเป็นโรคเดียวกัน ลองมาพูดคุยกัน หาวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้แนวทางดีๆจากเอ่อเพื่อนที่เป็นผู้ป่วยคนอื่นได้นะคะ ถ้าผู้ป่วยเศร้าเสียใจหรือวิตกกังวลหรือมีความกลัว เราจะจัดการอย่างไรนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ก็จะต้องแสดงความเข้าใจนะคะ ให้ความสนใจเขาเต็มที่ ไม่ด่วนตัดสินนะคะ ไม่ดุคนไข้ เขาอยากจะร้องไห้ หรือเขาอยากจะบอกว่าเขาเจ็บ ไม่ต้องบอกว่า อุ๊ย ไม่เจ็บหรอก หรือ หืม แค่นี้ร้องไห้ทำไม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้โอกาสเขาที่จะปล่อยอารมณ์อย่างเต็มที่นะคะ ไม่ ไม่ไปหยุดอารมณ์นั้นนะคะ แล้วก็อาจจะต้องใช้ความเงียบบ้างในระหว่างการคุยกับคนไข้เพื่อที่จะให้เขา อยู่กับตัวเองนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเรารับมือกับ อารมณ์เหล่านี้ไม่ไหว ให้ส่งปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือส่งปรึกษาแพทย์เลยค่ะ ด้านสุขภาพจิตของครอบครัวนะคะ นอกจากเรื่องของ ตัวผู้ป่วยที่เราต้องดูแลแล้ว เราต้องไม่ลืมที่จะไปดูแลสุขภาพจิตของครอบครัวผู้ป่วยด้วยนะคะ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เราก็จะต้องดูว่ามันก็จะมีระยะคล้ายๆกับผู้ป่วยเหมือนกันค่ะ ก็คือระยะแรกเมื่อมีผู้ป่วยเกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ ญาติญาติหรือว่าครอบครัวเนี่ยก็จะรู้สึกว่า ตกใจนะคะ ปฏิเสธ มันจริงเหรอ เอ๊ะ มันไม่ใช่หรือเปล่านะคะ เรื่องนี้มันไม่จริง แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะต้องเริ่มเกิดระยะที่สองนะคะ เราจะรู้สึกเศร้าใจเสียใจนะคะ แล้วก็พอถัดมาระยะที่สาม ครอบครัวก็จะเกิดการปรับตัวเหมือนกันนะคะ ถ้าปรับตัวได้ ก็จะไปจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นขั้นตอน แต่ถ้าปรับตัวไม่ได้ก็จะเกิดปัญหาสุขภาพจิตในครอบครัวขึ้น ที่ร้ายที่สุดก็คือว่า อาจจะเกิดการทำร้ายผู้ป่วยได้นะคะ ทีนี้ผลกระทบต่อครอบครัวผู้ป่วยที่สำคัญเนี่ยค่ะ เราต้องไม่ลืมว่ามันจะมีผลกระทบต้องมองให้ครอบคลุมทุกด้านนะคะ มันจะมีผลกระทบที่เกิดขึ้นทางด้านเศรษฐกิจ เราต้องดูว่าเวลาที่มีผู้ป่วยเกิดขึ้น รายได้อาจจะลดลง คนผู้ป่วยนั้นอาจจะเคยทำงานได้อยู่นะคะ รายได้ลดลง ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น นะคะ ต้อง ต้องเข้าไปดูแลตรงนี้ด้วย แล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสภาพครอบครัวเลย เช่น ต้องทำงานบางอย่างแทนผู้ป่วยนะคะ เช่น เมื่อก่อนเราเคยฝากคุณพ่อคุณแม่ไปรับลูกหลานที่โรงเรียนให้ ปรากฏว่าคุณพ่อไม่สบาย ก็เป็นภาระและเราเลิกงานสี่โมงครึ่ง แต่สามโมงครึ่งลูกเลิก ต้องแบ่งเวลาอย่างไรนะคะ แล้วก็ผลกระทบ ที่จะเกิดจากข้อจำกัดบางอย่างของผู้ป่วยอีกนะคะ ผู้ป่วย บางโรคเนี่ย อาจจะเป็นอัมพาตนะคะ อาจจะ มือที่เคยเซ็นชื่อทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าอาจจะต้องเอ่อโอนทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยเซ็นชื่อไม่ได้แล้วจะทำยังไงนะคะ หรือว่า ผู้ป่วยเคยพูดได้คล่องแต่โรคบางโรคทำให้มีปัญหาเรื่องการสื่อสารเราคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เกิดจากข้อจำกัด ผลกระทบ อีกอันนึงที่ผู้ครอบครัวอาจจะนึกไม่ถึงแต่จริงๆแล้วมันมีผลกระทบค่ะก็คือเรื่องของคนมาเยี่ยมนะคะ คนมาเยี่ยม จะมีทั้งคนที่เราอยากเจอและคนที่เราไม่อยากเจอนะคะแล้วคนที่มาเยี่ยมเยอะๆมันก็จะทำให้เสียเวลา เฮ้ยเราต้องไปดูแลลูกเราต้องไปทำกับข้าวเราต้องมานั่งรับแขกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าผู้ผู้ป่วยมีคู่สมรสนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อคู่สมรสก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่ เอ่อเรื่องของเพศสัมพันธ์นะคะหรือเรื่องที่ การตัดสินใจร่วมกันบางอย่างหลายๆอย่างที่เราเคยคุยกันเราเคยแบบว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีกับเรื่องนี้นะคะตอนนี้ต้องตัดสินใจคนเดียวแล้ว อันนี้ค่ะต้องต้องมองให้ครอบคลุมทุกเรื่องนะคะ เราก็จะ ดูว่าสมาชิกในครอบครัวหรือว่าผู้ดูแลเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวอย่างไรบ้างนะคะ การปรับตัวเนี่ยก็จะต้องเอ่อแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้สาม สามด้านนะคะก็คือปรับตัวปรับตัวเองนะคะ จัดการกับตัวเองยังไงแล้วก็อย่างที่สองก็คือจะจัดการกับผู้ป่วยยังไง อย่างที่สามก็คือจัดการกับสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะคะ มาอย่างที่หนึ่งการจัดการกับตัวเองนะคะ ผู้ดูแลหรือสมาชิกในครอบครัวเนี่ยค่ะก็จะต้องบริหารเวลาให้ได้นะคะ ต้องแบ่งเวลาในการที่จะทำกิจกรรมส่วนตัวนะคะแล้วก็ดูแลผู้ป่วย ให้สมดุลกัน นะคะต้องหาคนมาช่วยละค่ะให้มีเวลาเป็นของตัวเองบ้างเช่นวันอาทิตย์ สัก วันหนึ่งที่จะมีเวลาออกไปช้อปปิ้งหรือมีเวลาไปเอ่อ พักผ่อนนะคะ ไป ไปเสริมสวยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะต้องมีการดูแลจิตใจซึ่งกันและกันในครอบครัวนะคะ ต้องไว้วางใจกัน แล้วก็มีอารมณ์ขันบ้าง ไม่ใช่ เอ่อ ซีเรียสหรือเครียดในทุกเรื่องนะคะ ต้องตระหนักว่าตอนนี้เรามีความเครียดหรือว่า เอ่อ คุณแม่มีความเครียดในการดูแลคุณพ่อนะ เราจะต้องช่วยเหลือและจัดการอย่างไรนะคะ ถ้ารับมือไม่ไหวก็อย่าลืมปรึกษา เอ่อ แพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะ อันนั้นเป็นเรื่องของการจัดการกับตัวเองค่ะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการจัดการกับผู้ป่วยนะคะ ก็ต้องดูแลว่าผู้ป่วยต้องได้รับการดูแลตามสภาพอย่างเหมาะสมนะคะ อย่าปล่อยทิ้งๆกว้างๆนะคะ ต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวโรคนะคะ อาการหรือว่าสภาพของผู้ป่วย การฟื้นฟูสมรรถภาพหรือการช่วยเหลืออย่างไรบ้างนะคะ ต้องเรียนรู้เทคนิคต่างๆที่จะนำมาใช้กับผู้ป่วยค่ะ จัดให้มีกิจกรรมทางสังคมนะคะ ต้องให้ผู้ป่วยมีกิจกรรมทางสังคมด้วยนะคะ ถ้าจัดกลุ่มได้ก็ให้ไปเจอกับผู้ป่วยที่มีอาการคล้ายๆกัน หรือพาออกไป เอ่อ เดินห้างนะคะ ถึงแม้ว่าจะนั่งรถเข็น เพราะว่าปัจจุบันนี้ห้างใหญ่ๆ แทบทุกห้างเลยค่ะ จะมีรถเข็นให้ยืมนะคะ ก็พาเขาไปออกไปเจอผู้คนไปเจอสิ่งแวดล้อม ใหม่ๆผู้ป่วยอาจจะปฏิเสธนะคะ เพราะว่าอาจจะรับไม่ได้กับ เอ่อ ที่ตัวเองเดินไม่ได้ หรือว่าต้องมีสภาพเป็นผู้พิการ แต่ว่าใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆชวนนะคะ ค่อยๆพาเขาออกไป เดี๋ยวเขาจะมีความสุขเองในการออกไปเจอ เอ่อ สภาพแวดล้อมข้างนอกนะคะ ถ้าอยู่บ้านนะคะ ทำอะไรหากิจกรรมให้ทำนะคะ สัตว์เลี้ยงก็จะเป็น เอ่อ แบบหนึ่งที่ช่วยให้คนไข้มี มีความเพลิดเพลินได้นะคะ แต่ต้องดูว่าเป็นสิ่งที่เขาชอบนะคะ คนไข้บางคนอาจจะชอบสุนัข ไม่ชอบแมว หาแมวมาให้ก็อาจจะเป็นความทุกข์มากกว่า แต่ถ้าไม่ชอบสัตว์ที่ เอ่อ สุนัขหรือแมวนะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นนกที่อยู่ในกรง หรือว่าตู้ปลานะคะ การที่เห็น ปลาว่ายน้ำไปมาในตู้เนี่ยค่ะ ก็จะทำให้คนไข้เพลิดเพลิน แล้วก็ใช้เวลาในช่วงกลางวันผ่อนคลายไปได้นะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นก็อาจจะดูเรื่องของปัญหาทั่วๆไปของผู้ป่วยนะคะ เช่นปัญหาเรื่องของเอ่อสายตานะคะ ถ้าจะอ่านหนังสือดูทีวีต้องใช้แว่นไหม ตอนนี้สายตายาวขึ้นหรือเปล่านะคะ ปัญหาเรื่องของฟันนะคะ การที่กินไม่ได้อาจจะเอ่อเจ็บฟัน ฟันปลอมที่เคยใช้อยู่อาจจะไม่พอดีหรือเปล่า ต้องดูแลเรื่องพวกนี้ด้วยค่ะนะคะ นี้ใน ด้านที่สามนะคะ ที่ต้องดูแลก็คือเรื่องของการจัดการสภาพแวดล้อมค่ะ ญาติหรือว่าผู้ดูแลนะคะ จะต้องจัดการหาเครื่องอำนวยความสะดวกนะคะ มา เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีดีขึ้นมากนะคะ พัดลมก็มีรีโมท ทีวีก็มีรีโมทนะคะ ต้องหาอุปกรณ์พวกนี้เข้ามานะคะ แล้วก็ราวเกาะเดินนะคะ ต้องติดไม้ในห้องน้ำ เอ่อที่ยึดจานข้าว ถ้าเกิดต้องกินตักข้าวมือเดียวนะคะ อาจจะต้องหาที่ยึดจานข้าวให้ แล้วก็ บริเวณบ้านนะคะ ต้องให้มีอากาศถ่ายเทได้ อยู่ชั้นล่างที่ไม่ต้องขึ้นบันไดลงบันได ใกล้ห้องน้ำ อย่างเงี้ยนะคะ ดิฉันเคยไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้านคนหนึ่งนะคะ ไปเยี่ยมแล้ว เขาเล่าให้ฟังว่ามีคนทักว่าเหมือนเป็นเจ้าอาวาสนะคะ คือนั่งอยู่ที่ตรงเนี้ย แต่หันซ้ายก็มี แก้วน้ำ มีโถน้ำ หันขวามีรีโมท มีขนม มีหมอน มี วิทยุทุกอย่างนะ อย่างเงี้ยค่ะนะคะ คือจัดบริเวณให้เหมาะสม ให้มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบ แล้วก็ต้องมีเครื่องให้ความบันเทิงนะคะ แล้วแต่ว่าผู้ป่วยจะชอบอะไร ชอบร้องเพลง ยังร้องเพลงได้ ชอบร้องเพลงก็ หาคาราโอเกะมา ชอบธรรมะ เปิดเทปธรรมะไหมนะคะ ชอบดูตลก อาจจะหาเทปตลกมีเยอะแยะเลยค่ะ ที่เขาตัดต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเปิดให้ อันนี้ค่ะก็คือ สิ่งที่เราจะช่วยดูแล ครอบครัวผู้ป่วย แล้วก็ตัวผู้ป่วยได้นะคะ ดิฉันหวังว่าเรื่องที่มาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับบุคลากรทางการแพทย์ ในการดูแลผู้ป่วยสูงอายุ และครอบครัวหรือญาติของผู้ป่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ